นี่จักเดือนแล้ว
คือไปมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ว่าเก้าเดือนปลาย
เก้าเดือนปลาย
อ้าว เก้าเดือนฮอ
ปกตินี่เก้าเดือนก็จะเกิดแล้ว
เก้าเดือนกับ แม่นเก้าเดือนกับอาทิตย์คิดย้าน
ทางนี้ก็แล้ว
แบบว่าเฮาบ่มีเงินคันว่า คันว่าเพิ่นส่งนี่เฮาต้องได้เลยไปเอโกใหม่
เราผ่าหั้นนะ
ไปถามแบบท่านหมอกองศรีหั้นนะ
โดย โดย
แบบ ถามว่าอันท่านหมอเอ้ยว่าฮอดสิบเดือนแล้วบ่
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
โดย
สบายดีสาวลำพรเด้
สบายดีพี่น้อง
อ โดย
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยมื้อนี้ก็มาเปิดคลิปนำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากว่า
โดยแม่น
อ่าบ่ได้มาพบมาเจอกันสองมื้อเนาะสาวลำพร
สองมื้อโดยแม่น
สองมื้อซ้ำสองเดือนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันอ่าย้อนว่าสาวลำพรเพิ่นเมื่อส่ง อ่าพี่นางบ่อ่าเนาะ
แม่นมาส่งเอื้อยไผ่เอื้อยไผ่โดย
เออเอื้อยไผพี่น้องเพิ่นเมื่อบ้านเกิดเพิ่นก็เลยแบบบ่ได้มานำกันเนาะ
แม่นแม่น
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหมู่บ้านแม่น้องมวยเนาะสาวลำพร
โดยแม่น
มื้อนี้เราก็สิเข้าไปหาสาวคนหนึ่งเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นถือผ้าแหละพี่น้อง อ่าถือผ้าแล้วก็อยู่กับลูกน้อยอันสองคนเนาะอยู่สองแม่ลูกพี่น้องก็สงสารเพิ่นอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็พู้นแหละเนาะเรือนอยู่อันสุดหมู่พู้นแหละเราก็บ่เคยถ่ายเพิ่นจักเทื่อเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย แม่นแม่น
มื้อนี้ก็สิเข้าไปถ่ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ พอดีเดินทางมาทางนี้แหละก็สิเข้าไปหาเพิ่นถามที่ไปที่มาเพิ่นเนาะสาวลำพร
แม่นโดย
ว่าเป็นจั่งใดคือว่าได้อยู่สองแม่ลูกว่าผัวเพิ่นนี่ไปไสเนาะพี่น้องเนาะไปจั่งใดก็เข้าไป อ่านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทางสาวลำพร
โดยสบายดีอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี ป้าสาวลำพรเจ้าเป็นคนนำทางเด้อ
ได้ได้
อ่าเฮาก็มาพี่แหละพี่น้องเอ้ยป่ามากระทันพี่แหละเนาะ
โอ้มากระทันหลายแฮงเนาะ
บุกมาพี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้าวคักแท้นี่เนาะ
ที่ว่าเห็นขายอยู่แคมทางน่ะแม่นบ่
แม่นแม่นอยู่นี่แหละเพิ่นเอาแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
น่าจะแม่นนี่เนาะ โดย
เพื่อนซานเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะที่พักอาศัยเพิ่นบ่ บ่เคยเข้ามาจักเทื่ออันนี้ อ่าอยากเซเบิดเลยเด้อนี่เนาะสาวลำพร
แม่นแม่น
อืม โอ้สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
<laughs> อ้าโธ่ ลูกน้อยบ่นะฮะ
ลูกน้องโม
โอ
แม่เพิ่นมางมหอย
้ แม่เพิ่นมางมหอย
โดย
เอ
โดยสบายดีเด้
สบายด
อ
ี
อโดย
โดยโดย
อยู่เรือนกับผู้น้อยบ่
ว้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันลูกสาวโมบ่
ลูกเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
ลูกสาวโม
น้องโม เอ
ลูกน้องโมเพิ่น
อโดยโดย
แม่เพิ่นมางมหอยก็เลยเอาลูก
โดย
เพิ่นนอน
อันไผสะนอนนี่นะ
เพิ่นมาฝากลูกนำ
อันนี้ว่าลูกอันเพิ่นผู้ยามเพิ่นมาหลิ้นเพิ่นก็
เออ
มันเย็นอยู่เพิ่นหลับอยู่นี่
อ๋อโดย
โดยโดย พระอันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่ฮะ
แม่นเฮือนแม่
แบบเซแหละเนาะ
แม่นเซแล้ว
เอ
อยู่กับไผแด่นี่นะ
อ
อันเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับลูกสองคน
โดยโดยอ่ะขออนุญาตหนีบไมค์ก่อนพี่น้องเอ้ย โดยเนาะ เราก็มาหาเพิ่นเป็น อ่า ครั้งแรกพี่น้องเอ๋ยเนาะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ เห็นตั้งแต่เพิ่นอยู่แถวอันเฮือนบ่าวพัดเฮือนแม่น้องมวยเนาะ โดยเรามาครั้งแรกเราก็สิขออนุญาตถามชื่อเสียงเด้อสาวเด้อเนาะ
โดย
อันทางเจ้าน่ะชื่อจั่งใดเนาะ
ชื่อฝน
โอ้ สาวฝน
สาวฝน
โดย
อายุจักปีแล้ว
โดย
ยี่สิบแปด
เอ
ยี่สิบแปด
อ อายุยี่สิบแปดปี
แม่นอายุยี่สิบแปดปี
ส่ำกันกับเอื้อยเนาะ
ส ส่ำกันบ่โอ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแม่น ส่ำกัน
้โดยโดย
โดย
โดยเราก็มาครั้งแรกก็ขออนุญาตถามเด้อสาวฝนเด้อเนาะ
โดย
คืออันนี้น่ะเรือนชานนี่เป็นเรือนเจ้าเองบ่หรือว่าเรือนไผอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็แต่กี้ก็รวมทั้งเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
โดย
อันนี้แต่กี้เพิ่นก็ปลูกอยู่ทางใกล้เรือนบ่พัดคุมื้อนี้แหละ
โดยโดย
โดย
แล้วบัดนี้ก็ม้าง ม้างแล้วก็มาอยู่นี่
โดย
เรือนหลังนี้ก็หลายเทื่อม้างแล้วแหละ
โดยโดย
อ๋อ โดย
ม้างไปม้างมาเพราะว่าไม้มันก็เก่าเบิดเลยเดะ เบิ่งเสาก็มีแต่รอยบากเบิดเลย
โดยโดย
เพราะว่าม้างไปม้างมา
และเรือนหลังนี้นี่เราตั้งได้โดนปานใดแล้วนี่
ตอนนี้บ่ประมาณ
โดยแม่น
ห้าปี
โอ้ ห้าปี
แสดงว่าเพิ่นมาอยู่นี่โดนแล้วเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
คือคือแบบ
แล้วบัดนี้
เราบ่มี อ่า คือแบบดินดอนนี่ บ่ อันนี้ก็อาศัยที่เพิ่นบ่อันนี้ค่ะ
แม่นอาศัยที่เพิ่น
เออ
โดย แต่ว่าเราก็อยู่ได้หลายปีแล้วเนาะ
โดยโดย
แม่น อยู่ได้หลาย
อือๆๆ
โดย
ปี คันสิเว้าแล้วก็มาอยู่นี่นะ อยู่ดินตอนนี้น่ะสิบกว่าปี คันไล่รวมเบิด
เออ แบบย้ายไป
โอ้
แม่น
ย้ายไปซน
ย้ายแต่หั้นมานี่
เออๆๆโดยโดย
แบบนี้นะ
อ้าว เอาลูกก่อน
อ้าว <chuckles>
โดย ลูกเพิ่นให้
เออ หลานเพิ่น
หลานหลาน
โอ้หลานเนาะผู้นี้เนาะ
โดย
โดย
คืออันเจ้านี่เป็นเอื้อยของอันสาวโม
น้อง
โอ
แม่น
้ โดยมื้อนี้แม่เพิ่นมางมหอย เพิ่น เพิ่นมาหลิ้นบ่
แม่น แม่น เพิ่นมาหลิ้นเพิ่นมาหาแนวกินแหน่ เพิ่นมางมหอยเก็บ
โดย
ก้านบัว
โดย โดย เออ
ลูกเพิ่นนอนก็เลย
โดยโดย
ก็เลยปะอยู่นี่ บ่ลูกบ่
แล้วบัดนี้น่ะ อันครอบครัวเจ้ามีจักคนค่ะ
ในครอบครัวบ่ก็มีน้อง มีน้องสามคน
โดย โดย
แล้วก็มีแม่ แล้วก็มีเจ้าของนี่แหละ
เออ
เพราะว่าพ่อก็เสียแต่โดนแล้ว
โดย โดย
พ่อเสียก็ได้ประมาณสิบปี สิบเอ็ดปีแล้วแหละพ่อเสียก็
โดย แล้วบัดนี้ในเรือนนี่น่ะ คืออันอยู่นำกัน อ่า ทั้งแม่แล้วก็น้องเจ้าบ่
บ่ เรือนนี้น่ะอยู่แบบ มีพ่อมีแม่มีลูก สามผัวเมียเท่านั้นนะ
เออ
โอ
โดย โด้ย
เพราะ
โดย
คือ
ว่าแม่ แม่เพิ่น
คือ
คือแม่เจ้าเดะ
ไปอยู่พู้นแล้ว
โดย โดย
เพิ่นไปอยู่เรือนต่างแล้ว
แม่น
แม่ไปอยู่เรือนต่าง
โดย มื้อนี้พ่อเพิ่นไปไสซั้นมื้อนี้
แต่
อั่น พ่อเพิ่นไปเฮ็ดเวียก เมือบ้าน มาเฮ็ดเวียกอยู่บ้าน
เอ
อ๋อ ก็เลยว่าอยู่สองคนกับลูก
โดยอยู่สองคนกับลูก
โดย
อืม
คือลูกเจ้าบ่ได้อยู่นำบ่มื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียน
อ๋อเพิ่น
เออ
เออ
จักปีแล้วหั้น
เพิ่นสิเข้าห้าปีแล้วเดือนหนึ่งก็ห้าปีแล้วสี่ปีปลายห้าปีแม่นผู้หญิง
ผู้หญิงบ่ โดยโดย
โดย
อันเลาก็อยู่สามคน ผัวเลาแล้วก็มีลูกสาวเลาเนาะ
โดย
อันผัวเจ้าน่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
แม่นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกแบบไปตัดไม้ ตัดไม้ขาย
เออ
ตัดไม้ติ้วไม้หยัง เพราะว่าเพิ่นก็เคยมาอยู่หว่าง
โดย โดย
เดือนก่อนนี่เนาะหมอเพิ่นเว้าว่าคลองแล้วเพิ่นก็เลยมา
โดย
อืม โดย
แต่ก่อน
อ๋อตอน
โดย
ก็เรือน
นี้คือเพิ่นก็ถือพาเดะเนาะ
แม่นเรือนบ่พัดก็อยู่ไกลก็เลยแบบคิดย้านแบบเราเจ็บท้องกลางคืนแล้วเราบ่มีไผ
โดย แม่น แม่นโดย
โดยโดย
แล้วมาแล้วบัดนี้บ่คลอดจักเทื่อ
อ๋อ
แบบหมอก็นัดเรื่อยๆหั้นนะ
เอ
และ
โดย
อ
นานคลอดแล้วก็เลยแบบเราก็คันสิอยู่นำกันผัดเวียกงานก็บ่มีเฮ็ด
แม่น
ก็เลย
คือ
โดย
แบบว่า
ตอนนี้หั้นเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหั้นอยู่ไกลบ่
แม่นไกลอยู่พู้นแถวบ้านดงไพวันเข้าไปใน
เออ ดงไพวัน เมืองไชบุรี
ดงไพวันแม่น
ไชยบุรีบ่
ไกลไกลพี่น้องเอ้ย
โดย
เข้าไปในในแบบตีนภูพู้นแหละ
แถวนะ โดย โดย
อืม
เออ แสดงว่าเจ้าคุมื้อนี้อยู่กับลูกสาวอันผู้น้อยน่ะสองคนแม่ลูก
แม่นอยู่สองคนแม่ลูก
คือตอนนี้อะเดือนคองบ่ตอนนี้ฮะ
โดย
แม่นคอง
ตอนนี้จักเดือนแล้ว
คือไปมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ว่าเก้าเดือนปลาย
เก้าเดือนปลาย
อ้าว เก้าเดือนฮอ
ปกตินี่เก้าเดือนก็จะเกิดแล้ว
เก้าเดือนกับ แม่นเก้าเดือนกับอาทิตย์หนึ่งแล้ว
โอ
อ้ืมโดย
แต่ยังบ่คลอด
แม่นแต่เพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นสิคลอดแล้วเพิ่นว่า
โดย
เพราะว่าเราก็รู้สึกแบบต่างๆอยู่ แบบเพิ่นปั้นแรงขึ้นเพิ่นว่าคันเพิ่นปั้นแรงก็สามารถเกิดได้แล้วว่าจั่งซี้นะ
โดยโดย เออ โดย
โดย
แล้วเจ้าก็ติดต่อแบบหาผัวมื้อใดเพิ่นสิมาหะ
ก็เพิ่นก็เว้าว่าคันสิต่างๆก็ให้โทรหาแต่ทางนี้ก็แบบว่าอยากให้เจ็บแรงๆจึงอยากสิโทรหาเพิ่นคันมาผัดสิบ่คลอดอีกผัดสิได้อยู่อีกหั้นนะ
เออ โดย
อ๋อแต่ว่า
มันผัดไกล
โดย
ก็ใกล้แล้วหั้นนะ เพราะว่านี่ก็เดือน
อือ ๆ
โดย
คองแล้วนะ
ๆโดย
คันว่า
โดย
สิอยู่หลายก็เราก็ค่าใช้จ่ายเราหลาย
โดย โดย
อืม
เราก็เลยแบบบ่อยากให้อยู่จุ่มกันเราก็
โดย
โดยแม่น
ว่าแนวใดที่แบบ
ๆ
ช่วยได้ก็ช่วยกันไปหั้นนะคันว่าเราสิดึงเพิ่นไว้ก็มันบ่มีคนหาเงินคือแต่กี้ก็เราก็หาเงินก็ได้อยู่
โดยโดย โดย
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่เพิ่นหาเงินผู้เดียวคันแบบเพิ่นบ่ได้หาแล้วเราบ่มีเงินใช้หั้นนะ
โดย โดยแม่น
โดยโดย
ๆ
เราก็บ่รู้ว่าลูกเพิ่นสิเกิดแนวใดออกมามันสิแข็งแรงบ่เราก็ย้านหั้นนะ
โดยโดย
อืม
เราก็เลยว่าเออให้เพิ่นไปหาเงินก่อนได้เท่าใดก็
โดยแม่น
โดย
เอาพอได้ตื้มกันหั้นนะ
คือเลาก็คุมื้อนี้ก็อยู่กับลูกสองคนเนาะ
แม่น
โดย
ถือพาคาท้อง
โดย
เพราะว่าผัวนี่ไปอยู่ไกลหั้นนะพี่น้อง
แม่น
เอ บัดหาอยู่หากินจั่งใดสองแม่ลูกอยู่กัน
ก็กินไปนี่แหละ
โดย
บางทีก็เพิ่นไปตลาดก็ฝากเพิ่นซื้อปลาซื้อหยัง เราก็สองแม่ลูกเราก็บ่เปลืองปานใด
โดยโดย
อืมโดย
บางทีก็กินหน่อไม้กินหอยกินหยังแถวนี้แหละ
โดย โดย บัดอันข้าวน้ำซ้ำปลาเดะซั้นซุมเจ้าหาเฮ็ดจั่งใดคือกันน่ะบ่
อั่น ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ซื้อ ซื้อเพิ่น คันว่ามีปีนี้ก็ปู่ย่าเฮ็ดนาเพิ่นก็ให้กินอยู่
โดย โดย
โดย
คันว่านาเจ้าของก็บ่มี บ่ได้เฮ็ด
โดย
มีแต่ปู่ย่าเพิ่นก็มีนาสิบกว่าไร่ ข้าวมันก็บ่งามเพิ่นก็พอแบ่งให้กินอยู่
อื มโดยโดย อันทางทางซุมเจ้าก็เป็นเป็นคนสวรรค์เรานี่บ่ซุมเจ้าก็
ผู้ให้ก็ บ่ได้หลายแหล้วเพิ่นก็เนาะ
แม่น
เออ
เพราะว่ามาอยู่สวรรค์มันก็ตั้งแต่น้อยน้อยว่าซั้นก็ส่ำคนสวรรค์แหละเนาะ
โดยเป็น แม่นแม่นแต่ว่าผัวก็คนละบ้านบ่แม่นบ้านเรานี่บ่ผัวก็
โดย
แม่น คนละบ้าน บ้านพู้นแหละ บ้านภูฮอมพู้นแหละ
โอ
อ๋อ
้ แสดงว่าไกลอยู่เดะพี่น้องเอ๋ยเนาะ
แม่น
ต่างคนมาพบมาพ้อกัน คือตอนนี้หั้นเดือนคองพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ออกเนาะ เก้าเดือนกับทิศหนึ่ง
แม่น อาทิตย์หนึ่งโดย
เอ
เก้าเดือนหนึ่งอาทิตย์ก็ใกล้แล้ว
อ
โดย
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 เพิ่นว่าสามารถเกิดได้แล้ว แต่ว่า
แม่น แม่น
เพิ่นก็นัดว่าวันที่สิบสอง หมอเพิ่นนัด แต่บ่รู้ว่าสิเกิดบ่หรือว่าสิกลายไปอีก เพราะว่า
โดย
โดยโดย
เพิ่นก็นัด
วันที่สิบสองเดือนธันวาเนาะ
<laughs> โดย
แต่ว่าอันเรื่องอุปกรณ์แบบเป็นเสื้อผ้าเด็กน้อย เป็นผ้าอ้อมอิหยังก็ยังบ่มีเนาะ
โดย
อืม โดย โดย จั่งใดพี่น้องเอ๋ยเนาะ
คันว่าผ้าอ้อมบ่มีก็ว่ามีอยู่ซื้อมา อั่น แพ็กหนึ่ง
โดยโดย
เพราะว่าเราก็
โดย
เตรียมไว้แหน่หั้นแหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็นัดมื้อคลอดแต่โดนแล้ว เราก็ค่อยเก็บสะสมไปเทื่อละเล็กละน้อย
โดย
โดย
เพิ่น เพิ่นอัน เพิ่นเอ็กโกเบิ่งน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพิ่นว่า
ผู้ชาย
โอ้ โดย
ทำอิฐก็ตกใจเดะบ่าวมีเอ้ย
โดยโดย
อั่น เพราะว่าหมอเพิ่นเว้าว่าสิบเดือนกว่าว่ะ
โดย
แต่มื้อนี้น่ะเพิ่นนัดเพิ่นเว้าว่าสิบเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
โดย
แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิส่ง ส่งโรงหมอแขวง
โดย โดย
ก็เลยแบบทางนี้ก็คิดย้าน แบบว่าเราบ่มีเงิน คันว่า คันว่าเพิ่นส่งนี่เราต้องได้ผ่าหั้นนะ
โอ
อื
้
ม โดยแม่น
แล้วบัดนี้
ๆ
เราก็เลยไปเอโกใหม่ ไปถามแบบท่านหมอกองศรีหั้นนะ
โดย โดย
แบบถามว่า อั่น ท่านหมอเอ้ยว่าฮอดสิบเดือนแล้วบ่วะ แล้วเพิ่นว่า อั่น ยังบ่ฮอดสิบเดือนน่ะ เก้าเดือนปลาย
โดย
อืมโดย
เก้าเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็จั่งว่าโล่งใจแหน่
โดย
เพราะว่าทางที่ อั่น โรงหมอที่เราไปฝากน่ะเพิ่นเว้าว่าสิบเดือนปลาย แต่เพิ่นไล่ผิด มื้อนี้ก็เลยว่าเพิ่น
โดย
อั่น เอาเจี้ยมาเซ็นแบบสินำส่งเราเดะ
โดยโดย
โดย
ก็เลยว่าแม่เอ้ยว่า กวดให้ ให้เบิ่งใหม่อีกแหน่ว่า ไล่ให้เบิ่งใหม่อีกแหน่ แบบเราไป อั่น ทางท่านหมอกงศรีเพิ่นเว้าว่าเก้าเดือนปลายจั่งใดวะ
โดย โดย
แบบเราก็ย้านเราบ่อยากไปหั้นนะ
แม่นหั้นแหละเนาะ
โดย
แม่น
ลูกคนสิมาฮอดอันสิบเดือนปลายเนาะพี่น้อง
แม่น ๆ
แม่น
เอ
ก็เลยเพิ่นก็เลยว่า
อ
เอ้า เจ้าจื้อประจำเดือนอยู่บ่วะ จื้ออยู่ใดวะ เฮาจื้อว่ะ แล้วเพิ่นว่าแม่นบ่ว่าเดือน เดือนสองวันที่สิบแปดว่ะ
โดยโดย
โดย
ที่อันมามื้อเดียวนะ ทางนี้ก็เลยว่าบ่แม่นเด้แม่ว่ะ อันเดือนสองน่ะมาปกติ
เออ
แต่ว่าเดือนสามน่ะมามื้อเดียว
โดย โดย โดย
เดือนสามวันที่สิบแปดน่ะมามื้อเดียว เพิ่นก็เลยว่าเออแม่จดผิดแล้วว่ะ
เออ
อืมโดย
อืม
มีผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นมีผิดพลาด
โดย
ก็ยังใครอยู่แบบเฮาก็
มาเดี๋ยวเอาช่วย
อื
เฮาคิดเฮา
ม
โดย
คิดย้านหั้นนะ
อันนี้หั้นลูกน้องสาว
โดยลูกน้องสาว
ลูกของอันสาวโมเพิ่น
มักแข้งเด็ก
แม่น
พี่น้องเอ้ยอือ
น้อย
ลูกของสาวโม
โดยโดย
โดย
โดย
อืม
เฮาก็เลยว่าเอออุ่นใจแน่แบบคันว่าคันว่าเพิ่นไล่จั่งใดก็
บางเทื่อเพิ่นก็ไล่ผิดหั้นนะ
แม่นคันว่า
โดย
แต่ว่าคันเจ้า อั่น บ่เจ็บบ่หยังก็ มันก็บ่มีปัญหาหยังเดะ
โดย
โดย
อืม แม่น แม่น
แม่น
เฮาก็คิดย้านหั้นแหละคัน
แต่ก็แบบรู้สึกติงอยู่บ่ในท้องในหยังกะ
แม่นตีงแรงก็รู้สึกปั้นแรง
เอ
โดย
บางทีเราย่างไปแบบเว้าอนุญาตนำบางทีก็คือสิเหี่ยออกหั้นนี่แหละ
อ
โอ้
โดย
แต่แบบมันเป็นหยดๆหั้นนะ
แต่ยังบ่คลอดเนาะ
โดย
แต่ก็ยังบ่คลอด
เออ
<laughs> ก็เลยแบบเออว่าอุ่นใจแน่ให้เพิ่นไล่ให้ใหม่เพิ่นก็เลยว่าเก้าเดือนกับอาทิตย์หนึ่งก็เลยแบบอุ่นใจยังบ่ฮอดแบบสิบเดือนคือเพิ่นเว้าหั้นนะ
โดยโดย โดย
อืม โด
ท่านหมอเพิ่นไล่ให้ใหม่เพิ่นก็
เออๆ
ได้ยินเพิ่นเว้าว่าเออไล่ผิดก็ดีใจหั้นนะ
ๆ โดย ปกติอันเจ้าคลอดลูก
โดย
อันลูกสาวเจ้าคนก่อนน่ะจักเดือนค่ะ
เก้าเดือน
คนบ้านเราน่ะมีแต่เก้าเดือนแหละเนาะ
อืมเก้า
แม่นๆ
อืม
เดือนคันว่ากายก็สองสามมื้อเท่านั้นแหละ
ปกติก็คือแปดเดือนปลายเก้าเดือนคลอดได้แล้วหั้นนะเพราะว่าอยู่บ้านเราจะส่วนหลายแม่นคลอดธรรมชาติเนาะ
โดย โดย
โดย
คันว่าเว้าเรื่อง อั่น ผ่าคลอดอิหยังนี่อยู่บ้านเราจะย้าน
แม่นย้าน
โดย
แม่น ๆ ๆ
เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าใดเรา
ย้าน
โดย
แบบ
แม่นแม่น
โดย
คนเรามันบ่มีหั้นนะ
หนึ่งมาก็ค่าใช้จ่ายนำ
โดย
โดย แม่นแหละ
ก็เลยแบบอุกใจอยู่เพิ่นนัดมื้อวันที่ห้าก็เลยเพิ่นว่าว่าแนวมื้อไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วเพิ่นว่าว่าคันบ่คลอดวันที่ที่ห้าแบบให้มาใหม่เพิ่นสิเขียนใบนำส่งให้
โดย โดย
โดย
ก็เลยย้านแรงก็เลยไปโกใหม่อีก
โดย
โดย
ไปถามท่านหมอกองศรีแหน่แบบเพื่อแบบไปไปถามเพิ่นแล้วก็ไปเว้ากับท่านหมอผู้เราไปฝากท้องหั้นแหน่หั้นนะ
โดยโดย
โดย
เพิ่นก็เลยให้ไล่ให้ใหม่ก็เลยแบบอุ่นใจบัดนี้ค่ะถือว่าเก้าเดือนปลายก็ยังไคกว่าว่าสิบเดือนปลายเนาะ
โดย
เก้าเดือนอ่า
แม่นๆ
ตอนนี้น่ะ
<laughs>
อันถือพาน่ะเก้าเดือนกับอาทิตย์หนึ่ง โอ
แม่น้ แต่เพิ่นว่าว่า
ถือว่าเลยไปหลายแล้วเดะนี่เนาะ
แต่เพิ่นว่าว่าก็แหนนเบิดแล้วเพิ่นว่าแบบหัวลงแหนนเบิดแล้ว
โดย ก็คือแบบหัวลงแล้ว
เอ
โดย
หัวซุกอ่างซามแล้วจั่งซี้นะ
อ โดยโดย
โดย
อืม
โดย
เพิ่นว่าว่าสามารถเกิดได้แต่เพิ่นนัดว่า
โดย มีแต่เจ็บมื้อใดก็เกียมเลยเนาะ
แม่นแต่เพิ่นว่าวันที่สิบ
เตรียมเครื่องของอิหยัง
โดย
สองคันบ่คลอดก็ให้ไปใหม่
เลย โดย
โดย
วันที่สิบสอง
เจ้าก็มีแต่ว่าสังเกตเบิ่งเนาะถ้าหากว่าอั่น
หั้นแหละก็ แม่นโทรหาผัวหั้นแหละเนาะ
อ่า ลูกยังติงอยู่หั้นนะ คันลูกบ่ติงบ่หยังแหละคือผิดปกติเนาะ
โดย
ถ้ามีเลือดมี
โดย
โดย ๆ
มูกออกก็คือไปหั้นนะ เว้าขออนุญาตนำเนาะ
โดย
โดย
แม่น ๆ
โดย
คันว่าเราแบบ เราก็สังเกตลูกเราแบบดิ้นตลอดบ่ อิหยังบ่หั้นนะ ก็คือปกติอยู่
โดย โดยดิ้นอยู่
บางคนก็จนฮอดเก้าเดือนปลายเกือบสิบเดือนก็มีหั้นนะ
โดย
แต่ก็เป็นเด็กที่ว่า อั่น อ่า เกิดก่อน อั่น เกิด
เลยกำหนด
เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเกาะ อ่า เกิดช้าก่อนหั้นนะ เออเกินกำหนดหั้นนะ
โดยๆ
มันบ่แม่นก่อนนะ
โดย
มันคือเกินตัวนี้น่ะ
แม่นเกินกำหนด
เกินเนาะ
แม่นแม่นเกินกำหนด
โดยๆ
ปกติก็คือแม่นเก้าเดือนเนาะ แปดเดือนปลายเก้าเดือน
แม่น
แม่น ๆ
โดย
ก็มีแต่ว่าโทรหาผัวหั้นแหละเนาะ ให้เพิ่นมา
แม่
โดย
ย้านว่ากลางค่ำกลางคืน
นแม่น โดย
โดย
ไกลหมู่เติบใดนี่ก็เนาะ ใกล้แต่แม่ตู้ก่ำหั้นแหละพี่น้องเอ๊ย
<chuckles>
แม่น
อ
แม่น
คือเพิ่นก็นัดบ่โดนแล้วเดะนี่วันที่สิบสองเดือน
า
แม่นวันที่สิบสอง
ธันวานี่เนาะใกล้ๆแล้วมื้อนี้ก็วันที่ห้าหั้นนะ
โดย ๆ
แม่น
โดยยังอีกเท่าใดหนึ่งอาทิตย์เนาะ
หนึ่ง
โดย
ที่ว่าเพิ่นนัด
อาทิตย์
โดย
พอดีหนึ่งอาทิตย์ก็พอดีเป็นสิบสี่มื้อแล้วบัดนี้เนาะ จากที่ว่าเจ็ดมื้ออาทิตย์หนึ่งก็เป็นสองอาทิตย์
อืมก็เป็น
แม่น
แล้ว
แม่น ส่ำว่าเป็น อ่า เก้าเดือนครึ่งเนาะ
อ
แม่น
โดย
า
แต่ก็รู้สึกกับเพิ่นก็ท้วงหลายคนอยู่ว่าแข้งขาบวมสุดนี้คันลงแหละเกิดเลยเพิ่นว่า
แม่นแม่น
อาๆ ๆโดย
ถ้ามีอาการบวม
ๆ
แม่น
ก็สิมีอาการบวมอยู่ระหว่างเดือนที่เจ็ดที่แปดหั้นนะ
แม่นเพราะว่า
โดยๆ
โดย
บวมมานี่ตั้งแต่ไปเกี่ยวข้าว
โอ้
บวมแล้วก็เซาแล้วก็บวมอีก แล้วบัดนี้บวม
โดย
บวมสุดที่สามแล้ว
โดย ๆ
แล้วก็รู้สึกว่าบวมแรงหั้นนะเวลาย่างก็แบบเรารู้สึกเจ็บหั้นนะ
อื ม โดย ๆ ๆ
แล้วเพิ่นผู้เอื้อยอ้ายแถวนี้เพิ่นก็เลยเว้าว่าคันลงบัดนี้แล้วเกิดได้แล้วบัดนี้หาว่า
โดย
โดย ๆ
อ๋อ แม่นแม่นแม่น
เราก็เลยแบบอุ่นใจแหน่ คันเดี๋ยวเราก็ไปถามเพิ่น
โดย
แต่กี้เราก็อุกใจเนาะแม่น
<chuckles> ก็ตกใจอยู่เนาะ เพราะว่าเราก็บ่เคยแบบว่าเลยเกินแบบ
แม่นๆ
แม่น บ่เคย
เก้าเดือนปลายหั้นนะ
อือ ๆ ๆ
บ่เคยแล้วเราก็คิดย้าน
อืม
เพราะว่า
โดย บ่นางคือ อั่น แต่ละเทื่อที่ว่าเจ้าไปฝากท้องฝากหยังนี่ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่บ่ เสียเงินหลายปานใดหั้นล่ะ
อั่น คันว่าไปหา หาแพทย์หาหมอก็ ก็บ่ได้เสียเงิน แต่ว่าค่าเดินถอกเดินทางเรา
โดยๆ
ค่าน้ำมันรอกน้ำมัน
อ
อ๋อโดย
รถ
า
แม่นแหละเนาะ
บาง
เราก็บ่มีรถเนาะ
โดย ๆ
ผู้ใดพาเจ้าไปซั้นนาง
แม่น คือมื้อนี้ก็ยืมรถเพิ่นไป ไปผู้เดียว
โอ
อ้า
ยืมรถเพิ่นขับรถจักรนี่บ่
โดย
อื
ก็
อ ท้องใหญ่ขับรถจักรระวังเด้
ใส่น้ำหมอกน้ำมันให้เพิ่นหั้นแหละ
อเนาะ
โดย ๆ
อืม
คันว่าไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นก็บ่ได้เสียเงินดอก แต่ว่า
โดยเพราะ
เราก็ค่าใช้จ่ายเราเอง แบบเราไปเรามาเองหั้นนะ
อืมโดย เพราะว่าเพิ่นมีนโยบายที่ว่าคนถือพาแล้วก็เกิด
โดยๆ
โดย
ลูกเนาะ
โดย
โดย คือ อั่น ตอนเกิดเดะซั้นนาง คือลูกผู้ที่หนึ่งหั้นเจ้าเกิดอยู่ไสหั้น
อยู่โรงหมอคือกัน
อยู่โรงหมอ
โดย
เป็นโรงหมอแขวงบ่หรือว่าโรงหมอเมือง
โรงหมอแขวง
โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเลยเนาะ
อ๋อ
เพราะ
โดย
โดย
ว่าเพิ่นอยู่ใกล้ฟากเบื้องนี้หั้นนะ
ๆแม่น ๆ
โดย
โดย เออ คือค่าใช้จ่ายที่ว่าเราเกิดลูกผู้ที่หนึ่งหั้นหลายบ่ล่ะ
อั่น ค่าแพทย์ค่าหมอนี่แม่นบ่ได้เสีย มีแต่แบบค่าอยู่ค่ากินเราเอง แบบ
โดย
อ๋อ
ค่าไปค่ามาหั้นนะ
โดยอ
โด
ื
แบบ
อ
ยๆ
เราเสียค่าแบบจ้างรถจ้างลาง หรือว่าค่าแบบเราอยู่ในโรงหมอเราก็ต้องได้เสียเงินเนาะ
โดยโดย แม่น ซื้อ ซื้อแนวอยู่แนว
อืมซื้อแนว
แบบเราซื้ออยู่ซื้อ
กิน
อยู่แนวกิน
กิน
แม่นแม่น
แม่น ๆๆ
เพราะว่าอิหยังมันก็แพงหั้นนะ
แม่นแม่น
แม่น ๆ เราไปก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ
แม่น
โดย
แต่ก่อนก็เงินล้านล้านปลายมันก็มีค่าอยู่หั้นนะ แบบ
โดย เดี๋ยวนี้มันก็สิซื้อเครื่องของก็ได้น้อยลง
แม่นแม่นเพราะว่าค่าครองชีพแพง
แม่นเดี๋ยวนี้ก็แบบ ค่าครองชีพแพง
แม่น ๆ ค่าครองชีพแพงโดย
โดยโดย อ่า พี่น้องเอ๋ยเนาะ
คันว่าค่าแพทย์ค่าหมอก็บ่มี
โดย
มีแต่ว่าแบบเราใช้จ่ายแบบเราอยู่เรากินในโรงหมอหั้นแหละ
แม่นๆ
โดยโดย
เพราะว่าเราเที่ยวไปเที่ยวมา
ๆเราเดินทางมันต้องมีค่าใช้จ่าย
แม่น
โดย
เรา
คันบ่มีเงินไปบ่ได้คือเพิ่นว่าหั้นแหละ
แม่น
แม่น
แสดงว่าผัวนี่ อั่น ไปหาเฮ็ดเวียกตัดไม้ตัดหยัง
โดย
แล้วก็สิมา อั่นหาเงินให้เมียคลอดลูกเนาะ
เบิ่งเมียก็ยากโดย
แม่น
อื
แม่น
อ
เพราะว่า
คือว่าแหละคันอยู่พี้ คันเบิ่งเมียตอนเมียถือพาก็บ่ได้เนาะ เพิ่นก็
แม่น
แม่นแม่น
ต้องได้ไปหาเงินหั้นนะเพราะว่าใกล้คองแล้ว
เพราะว่าเพิ่นก็หาเงินผู้เดียวแหน่
โดยโดย
อืม
หาเงินผู้เดียว คันว่าสิอยู่จนเฒ่ามื้อคลอดก็ เราผัดฮอดมื้อมาผัดเงินที่เราสิเตรียมคลอดมันก็
บ่มี
บ่มี
โดยโดย
ก็เลยให้เพิ่นไปหาได้เท่าใดก็เอา
โดยแม่น
แม่นแม่น
แบบคันสิต่างต่างแบบคันว่ารู้สึกเจ็บอิหยังก็สิโทรหาเพิ่น
โดย
โดย โดย
คันว่าเราสิอยู่นำกันหลายมันก็แบบเราก็บ่มีเงินคำหั้นแหละ
แม่นแม่น
โดย แม่นแม่น
เว้า เว้าพื้นร้ายเนาะ บัดผู้เกิดยากหั้นนะ เห็นหลายคนผู้เกิดยากผัดได้ผ่า
แม่นแม่น
เราก็คิดย้านตัวนั้นแหน่หั้นนะ เราก็เลยแบบ
โดยโดย
โดย
เตรียมไว้แหน่ เราก็
แม่นแม่น
โดยโดย
คันว่าผ่าเนาะ สมมุติว่าคืออยู่บ้านเรานี่ยังไคแหน่เนาะ ยังว่าค่าใช้จ่ายบ่สูงหั้นนะ
โดย โดย
สมมุติว่าผ่าอยู่นี่บ่ได้ ย้ายไปโรงหมออื่นบัดแฮ่งสิลำบากหั้นนะ
แม่นแม่น
แม่น
อืม
แต่เราก็บ่ปรารถนาอยากผ่าดอก
แม่นแม่น
โดยๆ
โดย
บ่ อันนี้คือน้องว่าหั้นแหละ
โดย
อั่น เผื่อไว้หั้นนะ
แม่น
แม่นแม่น
คันมี
เผื่อไว้
เผื่อไว้ก็ดี
ไว้แล้วดี โดย
โดยแต่ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันมีเนาะ
แม่น
โอ
โดย ยังบ่ทัน้มี
พี่น้องเอ๋ย
อืม
เราก็กะเกียม
ยังไปซอกไปหาอยู่เนาะ ทางผู้เป็นผัวเพิ่นก็ดาย
โดย
ยังกะเกียมใช้จ่ายหลายอย่าง
เพราะว่าแต่ก่อนเราก็
โดย
บ่มีเงิน เงินคำก็ได้มาก็พอแต่ซื้อข้าวซื้อน้ำ
โดยโดย
โดย
ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็มีหนี้มีสินแหน่
โดย
แม่นแม่น
เพราะว่า ผ่อนรถ เว้าตามความจริงผ่อน
อา
ผ่อนรถจักร
โดยโดย
คันเราบ่มีรถจักรผัด เราผัดไปเวียกไปงานบ่ได้
ไปเวียกไปหยังผัดยาก
แม่นแม่น
คือรถจักรนี่ทาง
ลูกไปโรงร่ำโรง
อั่น พ่อเพิ่นเป็นคนขี่ไปบ่
โดย
อืม
เพราะว่าเราก็
โดยโดย
ท้องแหน่ เราก็บ่สู้ใช้รถหลาย
แม่น แม่นแม่น
แม่นแม่น แม่นให้ผู้ที่ว่าเพิ่นไปเวียกไปงานเนาะพอได้
อือก็เลย โดยเวลา
โดย
ใช้
แบบเราโทรหาแบบอยู่ทางนั้นก็บ่มีรถสองแถวหั้นน่ะ
โดยโดย
โอ
ทางบ้านเพิ่นรถสองแถวเข้าบ่ได้
้ โดย
ก็เลยเที่ยวได้แต่รถจักร ก็เลยให้เพิ่นเอาเมือแบบเวลาฉุกเฉินก็ให้เพิ่นมาเลยหั้นนะ
โดยโดย โดย โดย
อื
โดยจั่งใดก็ซุมข้อยมื้อนี้ก็เข้ามาหาเนาะสาวฝนเนาะเข้ามาเยี่ยมมา
โดย
โดย
ยามเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ๋ย
โดย แม่น
โดย
อ่าตอนนี้เพิ่นก็ยังแบบบ่มีงบเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอาจสิไปหาแพทย์หาหมอทางผัวเพิ่นก็ไปหาเงินก็บ่รู้ว่าสิมามื้อใดก็อยาก
แม่นแม่น
โดย
ให้เจ้าน่ะโทรหาผัวเด้อให้เพิ่นเพิ่นมาเพราะว่า
โดยโดย
แม่น
ท้องเจ้าก็แก่แล้วเดะเนาะ
โดย
เพราะว่ายังอีกหนึ่งอาทิตย์นี่แป๊บเดียวหนึ่งเดะ
โดย
โดย
บางเทื่อนี่อาจจะบ่ฮอดหั้นนะโดย
แม่นแม่น โดย
โดย
เบิ่งตามท้องนี่คือสิคลอดแล้ว
นั่นแหละ ก็ขอให้ คลอดง่ายคลอดสบายเนาะเด็กเกิดมาก็ขอให้ใหญ่สูง
แม่นแม่น
โดย
ข้อยก็สิเอาเงินไว้ให้เจ้า
ขอให้แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเด้อ
อ่าไปซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะสาวลำพรเนาะ
โดย
อ่าถึงสิบ่หลายก็แบ่งปันน้ำใจพี่น้องเอ๋ยเนาะให้เด้อ
แม่น แบ่งปันน้ำใจให้สาวฝนสาวลำ
อ่ะสาวฝน
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
พร
โดย
โดย
บ่ได้ซื้อแนวอยู่แนวกิน
แม่น แม่น
สู่ลูกสู่เต้าพี่น้องเอ๋ย
โดย
จั่งใดจุมข้อยกลับก่อนเด้อเนาะ
โดย ก็ขอขอบมกขอบใจบ่าวภามีแล้วก็สาวลำพรหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมมายามที่เป็นห่วง
โดย โดย
โดยโดย
แล้วก็ ขอบใจ เอฟ ซี ทั้งหลาย อืมให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดย
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีแล้วก็สาวลำพรและบ่าวภามี
โดย โดย
โดย
เอาสาธุเนาะขอให้
โดยสา
สาธุ
ธุโดย
คลอดใหม่จั่งได้กลับก่อนเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> โดยโดย
โดยอา
สบายด
อยู่ดีมีแรง
ี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมามื้อนี้ก็เข้ามาหาสาวฝนพี่น้องอ่าแม่ปุ้งหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ถือพาก็สิคลอดแหละพี่น้องทั้งท่านหมอเพิ่นว่าเก้าเดือนกว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเก้าเดือนกับสิบมื้อเพิ่นว่าบางเทื่อเพิ่นก็เว้าว่าอ่าสิบเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะหากว่ายังบ่คลอดเพิ่นเว้านะอ่าปกตินี่คนบ้านเฮาก็อ่าเก้าเดือนก็คลอดแหละเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่มีงบพี่น้องเอ้ยที่ว่าอาจสิไปคลอดลูกหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าผัวเพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปหาตัดไม้เนาะพี่น้องเนาะก็สงสารเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดถือพาคาท้องบ่รู้จักความเฮ็ดความหาแหละพี่น้องเอ้ยอยู่กับลูกสาวสองคนได้เพิ่นก็ตอนนี้เนาะอ่าจั่งใดคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวพามีก็สิขอจบคลิปอ่าเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี